สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ วันนี้เหมือนที่ผมเคยบอกไว้ว่าเอ้ยผมจะไปซื้อ iPhone สิบสาม Pro Max นะครับ วันนี้ก็ไปเอามาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ จากเดิมที่เคยเคยตั้งต้นว่าจะไปเอาสีกราไฟต์นะครับ ปัจจุบันก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าพอลองใส่เข้ากับเคสที่ผม <coughs> ซื้อมาเนี่ยกลายเป็นว่าสีกราไฟต์เนี่ยมันดูไม่ค่อยขับกับตัวเคสสักเท่าไหร่นะ ผมก็เลยเอาเป็นสี Sierra Blue เหมือนเดิมนะครับ แต่อย่างที่บอกแหละสี Sierra Blue มันออกดูแล้วเป็นเทาๆ เหมือนเทาลัมโบอ่ะ ผมก็เลยแบบเออก็โอเคอ่ะพอดีเลยเห็นไหม <coughs> ใส่กับเคส ที่ผมใช้ของ Ringke นะครับนี่ที่เคยรีวิวไปแล้วถูกมากนะสามร้อยเก้าสิบลด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เหลือสามร้อยกว่าบาทนะครับนี่เห็นไหมกล้อง กล้องที่เห็นก็ต้องบอกก่อนว่าขนาดของกล้องนี่คือแบบโหต่างจาก iPhone สิบเอ็ด Pro Max ที่ผมเคยใช้เยอะมากนะดูสินะครับ โดยรวมคุณภาพของกล้องดีกว่าเดิมเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบรูปให้ดูนะว่าไอ้รูปที่ผมถ่ายตอนกลางคืนนั้นมันเป็นยังไงบ้างต้องบอกก่อนว่าการมาคราวนี้ของ iPhone สิบสาม เนี่ยมีการเปลี่ยนเรื่องของเซ็นเซอร์กล้องเยอะอยู่เหมือนกัน คุณภาพดีขึ้นเยอะนะครับ จาก สิบสอง Pro เป็น สิบสาม Pro นี่เซ็นเซอร์ใหญ่กว่า แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ เยอะมากนะนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะบอกว่า เฮ้ย มันคุณภาพมันดีขึ้นเนี่ยในเรื่องของกล้อง อันนี้แบบผิดหูผิดตานะ จากเดิมการถ่ายภาพกลางคืนของ iPhone ผมว่ามันก็ไม่ค่อยจะดูโอเคสักเท่าไหร่ถ้าเทียบกับ Android นะครับ ทีนี้นี่แพคเกจจิ้งอย่างที่ผมให้ดูไปนะก่อนหน้านี้ในคลิปก็จะเห็นบางลงเล็กลงมากๆ ฉลากของตรงนี้ของ Apple ก็กลายเป็นกระดาษไปแล้ว ของที่แถมก็แทบจะไม่มีอะไร แต่ยอมรับว่าคราวนี้ที่ผมไปซื้อเลย แล้วก็ไปซื้อที่สยามซอยสองนะครับ มีจัดงานอีเวนต์อยู่พอดี แล้วผมก็ได้ของแถมมานี่ เห็นไหม มูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาท เป็น ยู เอส บี ซี ยี่สิบ วัตต์ Power Adapter ของแท้นะ อันนี้ของแท้นะบอกก่อนนะครับ ได้มาด้วย คุ้มไหมล่ะ นะครับ เพราะว่า iPhone อ่ะมันไม่มีของแถมตรงนี้มันไม่มีมาให้แล้วนะ เดี๋ยวนี้อะแดปเตอร์ไม่มีแล้ว ก็ต้องยอมรับว่า เออ ได้มีหกร้อยเก้าสิบ แต่ถามว่าแล้วผมจะใช้ไหม ผมมีอยู่แล้วนะจริงๆ เดี๋ยวผมผมคงประกาศขายอันเนี้ยนะ ขายแบบถูกๆ เอาไปเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมซื้ออีกคืออะไร ตัวนี้ MagSafe ตอนแรกว่าจะไม่เอานะ เอาจริงๆ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เห็นไหม เชื่อไหมว่าผมได้เท่าไหร่ ผมได้มา หกร้อยเก้าสิบ บาท เป็นไงโปรโมชั่นนะ นี่ไม่ได้หมายความว่าผมไปซื้ออะไรข้างนอกที่แบบว่ามันของของปลอมนะ นี่ของแท้นะ สังเกตดูนะ มีเลขซีลง serial อะไรเรียบร้อยหมดตรงนี้เลยนะ นะครับ ชัดเจนนะ เห็นไหม ก็ต้องบอกก่อนว่า มันมีการทำโปรโมชั่นอยู่นะครับ ก็เลยซื้อจากที่ช็อปมาด้วยเลยนะครับ ก็ ราคาถูกมาก ลดไปตั้งเยอะอะคิดดูแล้วลดเกินเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันผมได้มา หกร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเท่าไหร่อ่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์โหเยอะมากนะอันนี้ลดเยอะจริงๆอ่าจริงๆ ถามว่า MagSafe ผมสนับสนุนให้ใช้ไหม ถ้าถามผมจริงๆนะ เพื่อที่จะแบบถนอมแบตเตอรี่เนี่ยพอไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่ เพราะมันเกิดความร้อนสะสม ชาร์จผ่าน Lightning จะดีกว่า แต่ว่างั้นแหละมันถูกไง ผมก็เลยซื้อนะครับ ก็เป็นอันนึงที่ยอมรับว่าเออ ซื้อ คือมันสะดวกยอมรับ MagSafe แตะปั๊บสะดวกชาร์จง่ายอะไรประมาณนั้นนะครับ ดีกว่าไปซื้อของก๊อปอะไรประมาณนี้ซึ่งแบบของก๊อปตอนนี้ไอ้แบบนี้ก็ขายกัน สี่ร้อย กว่าบาทนะ นี่ หกร้อยเก้าสิบ ของแท้ทำไมไม่ซื้อล่ะจริงป่ะ อืมนะครับ ก็ประมาณนั้น ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมมารีวิวให้ดูเนาะว่าไอตัว iPhone สิบสาม เนี่ยกล้องเนี่ยมันดีกว่าเดิม แน่นอนเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว notch มันเนี่ย ตัว Depth Field Camera ไอตัวเนี่ย True Depth Camera เนี่ย ก็ต้องบอกก่อนว่า เล็กลงกว่า iPhone สิบเอ็ด Pro Max เยอะมาก อันนี้พอดีผมยังไม่ได้ on นะ เล็กลงไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตัวจอเองเนี่ย ก็มี refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถึง สิบ เฮิร์ตซ์นะ สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับทำให้เกิดความลื่นในการในการใช้งานนะครับ ดีกว่าดีกว่าตัวจอเดิมที่มีอยู่ในตัว iPhone ตัวเก่าๆนะครับ ยอมรับว่าโอเคทีเดียว นะครับ ก็เป็นประมาณนั้น แต่ก็สิ่งหนึ่งที่ผมยังรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนก็คือ Lightning เนาะ ไม่เปลี่ยนสักที แทนที่เป็น Type C นะ ไม่ยอมเปลี่ยน ก็เป็นประเด็นอันหนึ่งที่ผมคิดว่าแล้วอะไรฟังก์ชันที่เขาบอกว่าเป็นถ่ายวิดีโอแบบ Pro Resolution นั่นนะ ถ้าเปิดแบบ สี่ เค นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ข้อมูลจำนวนมหาศาลเนี่ย จะถ่ายโอนยังไง นึกออกใช่ไหม ผมเห็นมีเมืองนอกเขาแบบมันก็ไป test กันแล้วนะ ก็อยู่ที่ ยี่สิบ นาทีประมาณ แปดสิบเจ็ด กิก คิดภาพเรือ แปดสิบเจ็ด กิก transfer ผ่าน ยู เอส บี ที่เป็น Lightning Port นะครับ เป็นความเร็วอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ เมกะบิต per sec นะ ตามมาตรฐาน ยู เอส บี สอง ในขณะที่ Type C วันนี้คุยกันที่ สี่สิบ กิกะบิต per sec สี่ร้อยแปดสิบ กับ สี่หมื่น ต่างกันขนาดไหน คิดดูเอาเองนะ สี่ร้อยแปดสิบ เมกะบิต กับ สี่หมื่น เมกะบิต ใน ยู เอส บี C ในปัจจุบันที่ใช้กันอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะ transfer ไฟล์ขนาดใหญ่อย่างที่เราถ่ายวิดีโอแบบ Pro Resolution มาใน iPhone สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max มันจะเป็นปัญหาแค่ไหนในการที่เราถ่ายโอน คิดดูเองแล้วกัน ถ้าคิดว่าแบบเฮ้ยถ่ายถ่ายแล้วก็ถ่ายโอนผ่านตัว Lightning ไม่ work แน่ผ่าน AirDrop โอ้โห ชวนให้คิดนะ เอาจริงๆ เยอะมากนะ แปดสิบ กว่ากิก ยี่สิบ นาที คิดดูเองแล้วกัน ทีนี้อันหนึ่งที่ผมอยากให้เห็นฟีเจอร์ดีๆ อันหนึ่งของตัว iPhone สิบสาม วันนี้ที่เขาทำได้ก็คือฟีเจอร์ที่เขาเรียกว่าโหมด Cinematic Mode นะครับในการถ่ายภาพยนตร์เพื่อแบบมันเหมือนละลายฉากหลังเนี่ย ตอนนี้ที่ผมถ่ายอยู่ผมถ่ายอยู่บน Sony แซด วี วัน นะครับ แล้วก็เปิดโหมด Defocus ก็คือให้มีการละลายฉากหลังเกิดขึ้นในตัวกล้อง นะครับ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นฮาร์ดแวร์ ไม่ใช่ซอฟต์แวร์ สังเกตดูแล้วกันนะว่าพวกเนี่ยผมให้ดูนะผมผมที่โดนโฟกัสอยู่ตอนนี้สังเกตปลายผมผมนะ มันจะคมแล้วก็ชัดเห็นไหม ฉากหลังจะถูกเบลอโดยฮาร์ดแวร์นะไม่ใช่ซอฟต์แวร์นะครับ เพราะฉะนั้นเห็นเลยว่าปลายผมปลายผมผมเนี่ยมันจะคม ไม่ได้ถูกเบลอโดยซอฟต์แวร์ สังเกตดูนะจำอันนี้ไว้เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูแล้วกัน นะครับ ประมาณนี้ มารับเครื่องนะครับดูบรรยากาศ น้องๆ staff นะครับ วันนี้เหมือนจะมาทำงานด้วยแต่มารับเครื่องไปด้วย ก็อย่างที่ผมบอกไว้ว่าผมมารับตัว มารับตัว iPhone สิบสาม Pro Max นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ซอยสองนะ สยามสแควร์ซอยสอง ถ้าใครสนใจจะมาก็ มาได้นะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยที่ซอยสองนะครับ มีโปรโมชั่นด้วยนะ ผมมาผมเพิ่งรู้ด้วยนะ ได้ห้าสิบท่านแรกนะครับ ได้อะแดปเตอร์ของตัว Apple แท้ๆเลยนะ จริงๆ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ผมเลยว่าแบบเฮ้ยมันโอเคอ่ะ ก็เลยอ่ะซะเลยจัดเลยจัดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนแกะกล่องกันอีกทีนึงนะครับ ว่าไง แต่จริงๆ อย่างที่ เพื่อนๆรู้นะว่าผมตอนแรกผมไม่ได้ตั้งใจว่าผมจะซื้อนะ ตัว iPhone อ่ะ ตอนแรกว่าจะไป iPad mini แต่ว่าปรากฏสเปคมันไม่โดนไง วันนี้ก็เลยย้ายครับ ความคันมันเกิดเราก็เลยอ่ะจัดไป iPhone สิบสาม Pro Max ครับผมเอาสี อ่าซิวสีอะไรวะ สีกาไฟ สีกาไฟสองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับยังไงเดี๋ยวไปดูตอนแกะกล่องแล้วว่าอีกทีแล้วกันได้เครื่องมานะครับ จริงๆ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ Sierra Blue นะ แต่สุดท้ายเอ้ยแม่งมา Sierra Blue จนได้ดูสิ คือพอใส่เคสแล้วมันสวยไง ผมก็เลยว่า เออ Sierra Blue ก็ได้วะ เปลี่ยนใจอีกแล้ว คนบ้าอะไร โลเลจริงๆ เห็นไหม นี่ไง แต่พอใส่เคสแล้วมันสวยดีนะ สีจริงผมว่ามันกลายเป็นว่ามันคล้ายๆสีเทาอย่างที่ผมบอกแหละแรกแต่มันเป็นเทาแบบ เหมือนพวกสี เทาลัมโบกินี่อ่ะหรือว่าพวกซีวิกที่เขามีสีเทากันจำได้ไหมหรือว่าสีเทามาสด้าแต่นะ สีมันจะประมาณนั้นนะที่ผมเห็นนะ ผมเลยว่าแบบเออโอเค แล้วพอใส่เคสที่ผมเป็นลายพรางอ่ะ มันโอเคไงเดี๋ยวผมให้ดูเคสลายพรางผมนี่ ที่เคยรีวิวให้ดูครับลิงกี้นี่ครับนี่ไงวันนี้เอามาด้วยนะ คือพอใส่แล้วมันออกมาแนวแบบ อะไรอ่ะ เป็นพรางของพวกทหารอากาศอ่ะผมว่าเฮ้ยสวยดีเห็นไหมยังไม่หลุดธีมนะยังพรางอยู่นะนะ เออผมเลยว่า matching ดีอ่ะเออผมเอาเครื่องน้องมาให้ดูหน่อยดีกว่าครับใส่เข้าไปปรากฏผมทำเครื่องน้องตก <laughs> สวยไหมสวยไหม เฮ้ยปรากฏว่ามันเข้าไง ผมก็เลยแบบ โอเค ไม่เอาสี ไม่เอาสีกาไฟก็ได้เพราะถ้าดำผมว่ากลืนแน่ พอแบบนี้ปุ๊บเฮ้ยโดนน่ะผมก็เลยแบบ โอเค ยอมยอมยอม เปลี่ยนแล้วจังหวะโชคดีมีครับ มีสีครับ ก็ประมาณนั้นน่ะใครไงผมฝากไว้แล้วกันนะเพื่อนๆนะถ้าอยากจะมาดูพวก iPhone iPhone หรือ Accessory อะไรครับ วันนี้ผมอยู่ที่สยามสแควร์ ซอยสองนะครับ ฝากไว้แล้วกัน ที่นี่ก็มีพนักงาน น่ารักน่ารักหลายคนนะครับ มารอให้ลูกค้ามาใช้บริการฝากไว้แล้วกันนะครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่
เก้าร้อยเก้าสิบ
นะ แบบใหม่นะไม่มี shrink wrap แล้วนะครับ ฉีกเลยเลยทีเดียว นี่ แกะก่อน ฉีกเลยนะ ออกซื้อนี่โหความรู้สึกสัมผัสนะครับ นี่ นี่อีกอันนึงครับ อีกทีครับ แป๊บโอ้โหเป็นไง แต่ไม่อยากจะบอกนะ ตอนนี้ที่จีนนะ ขายสติกเกอร์แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เออ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนะเมืองนอกทำร่วงกันนะครับ ก็คืออย่าแกะบนโต๊ะแบบนี้นะ วางบนโต๊ะดีกว่า แล้วค่อยๆดึงนะครับ นี่ ผมถึงบอกนะสีมันออกเทาๆเอ๊ะ แล้วก็สังเกตดูครับ ตัวนี้เป็นกระดาษแล้วนะ ตามที่ Apple เขา บอกว่ารักโลกนะ ลอกออกครับ นี่เป็นไง นะครับ นี่เป็นไงโอ้โหเป็นไง เปิดเครื่องดีกว่า เช็คสภาพเครื่องกันครับ นี่เป็นไงแล้ว อันดับแรกใส่เคสก่อนดีกว่า เดี๋ยวทำร่วงมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับนี่ ใส่เคสใส่เคส เวลาใส่เคสนะ ใส่บนลุ่มก่อนนะ หลายคนชอบใส่ตำแหน่งผิดนะครับ ครับ แล้วก็ ประกบเข้าไปครับ อื้อหือฟิตจริงๆ เรียบร้อย ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิปแล้วนะครับ วันนี้ไปละขอบคุณที่ติดตามรับชม Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ สวัสดีครับ